เรื่องราวในวันนี้เป็นเรื่องของคุณภพครับคุณผู้ฟัง ภพเล่าให้ผมฟังว่า เขาเป็นคนหนึ่งที่หลงใหลในเรื่องราวประวัติศาสตร์ และสถานที่ลี้ลับเป็นพิเศษ และนั่นคือจุดเริ่มต้นที่นำพาเขาไปพบกับประสบการณ์ที่จะไม่มีวันลืมเลือน ณ เกาะช้างจังหวัดตราด เรื่องของภพเริ่มจากการที่เขาตั้งใจจะไปตามรอยประวัติศาสตร์ ยุทธนาวีเกาะช้าง เหตุการณ์การรบทางเรือครั้งสำคัญที่เกิดขึ้นระหว่างราชนาวีไทยกับกองทัพเรือฝรั่งเศสในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองภพตั้งใจจะไปเยือนอนุสรณ์สถานยุทธนาวีเกาะช้างที่แหลมงอบ เพื่อรำลึกถึงเหล่าทหารกล้า และเขายังมีแผนที่จะเดินทางต่อไปยังเกาะช้าง เพื่อสัมผัสบรรยากาศของสถานที่จริง หลังจากสักการะดวงวิญญาณของวีรชนที่อนุสรณ์สถานแล้ว ภพก็ข้ามเรือไปยังเกาะช้างในช่วงบ่าย เขาเช่ามอเตอร์ไซค์และมุ่งหน้าไปยังอ่าวสลักเพชร ซึ่งเป็นบริเวณที่ใกล้เคียงกับจุดที่เรือหลวงธนบุรีถูกยิงจนเกยตื้น บรรยากาศรอบๆบริเวณนั้นเงียบสงบและค่อนข้างจะวังเวง ต่างจากฝั่งหาดทรายขาวที่คึกคักโดยสิ้นเชิง ภพรู้สึกได้ถึงมนต์ขลังบางอย่าง เขารู้สึกเหมือนกับว่าการเวลาได้หยุดนิ่งอยู่ที่นี่ เขานั่งอยู่ที่ริมหาดทรายเงียบๆคนเดียว มองออกไปยังผืนน้ำที่กว้างใหญ่เบื้องหน้า จินตนาการถึงภาพของการรบที่ดุเดือดในอดีต เสียงปืนใหญ่ที่ดังกึกก้อง และเปลวไฟที่ลุกโชน เขานั่งอยู่ที่นั่นจนกระทั่งพระอาทิตย์เริ่มคล้อยต่ำลง แสงสีทองสุดท้ายของวันอาบไหลไปทั่วท้องฟ้า ตอนนั้นเองที่ภพตัดสินใจทำอะไรบางอย่างที่ท้าทายและบ้าบิ่นอย่างที่สุด เขาอยากจะลองพักค้างแรมที่ริมแห่งนี้สักคืนหนึ่ง เพื่อสัมผัสกับพลังงานลี้ลับที่อาจยังคงหลงเหลืออยู่ ภพกางเต็นท์เล็กๆของเขาในจุดที่ค่อนข้างลับตาคน ห่างจากหมู่บ้านชาวประมงพอสมควร เมื่อความมืดเข้าปกคลุม บรรยากาศรอบตัวก็ยิ่งเงียบสงัดลงไปอีก มีเพียงเสียงคลื่นที่ซัดเข้าฝั่งเป็นระยะระยะ ภพก่อกองไฟเล็กๆ นั่งมองดูเปลวไฟเต้นระริก และฟังเสียงจากธรรมชาติรอบตัว เวลาผ่านไปจนเกือบเที่ยงคืน ภพเริ่มรู้สึกง่วง จึงดับกองไฟและเข้าไปนอนในเต็นท์ เขาหลับไปได้ไม่นาน ก็ต้องสะดุ้งตื่นขึ้นมา เพราะเสียงบางอย่าง ตอนแรกเขาคิดว่าเป็นเสียงลม แต่เมื่อตั้งใจฟังดีๆ เขาก็ได้ยินเหมือนเสียงคนพูดคุยกันแว่วๆมาจากไกลๆ เป็นภาษาไทยโบราณที่ฟังไม่ค่อยถนัดนัก แต่จับใจความได้ว่าเป็นลักษณะของการออกคำสั่ง ภพค่อยๆรูดซิปเต็นท์แหงมออกดู แต่เขาก็ไม่เห็นใครอยู่ข้างนอกเลย มีเพียงความมืดและเงาของต้นมะพร้าวที่ไหวเอ็นไปตามแรงลมเท่านั้น เขาคิดว่าตัวเองอาจจะหูแว่วไป จึงรูดซิปปิดเต็นท์และพยายามข่มตาหลับอีกครั้ง แต่แล้วเขาก็ได้ยินมันอีกครั้ง คราวนี้เสียงนั้นดังชัดเจนขึ้นกว่าเดิม มันเป็นเสียงฝีเท้าของคนจำนวนมากที่กำลังเดินสวนสนามกันอยู่บนพื้นทราย เสียงนั้นดังแน่นหนาและพร้อมเพรียงกัน จนพื้นดินที่เขานอนอยู่สั่นสะเทือนเล็กน้อย พบหัวใจเต้นระรัว เขารู้สึกได้ถึงความเย็นยะเยือกที่แผ่ซ่านไปทั่วร่างกาย เขารวบรวมความกล้าทั้งหมดที่มี ค่อยๆแง้มเต็นท์ออกดูอีกครั้ง และภาพที่เขาเห็นในครั้งนี้ทำให้เขาแทบจะหยุดหายใจ เขามองเห็นกลุ่มเงาดำตะคุ่มๆของทหารในเครื่องแบบสมัยโบราณจำนวนหลายสิบนายกำลังเดินสวนสนามกันอย่างแข็งขันอยู่ริมชายหาด ห่างจากเต็นท์ของเขาไปไม่ไกลนัก ทหารเหล่านั้นไม่มีใบหน้า มีเพียงรูปร่างที่เป็นเงาสีดำสนิท ตัดกับแสงจันทร์ที่สาดส่องลงมา พบรีบปิดเต็นท์ทันที เขานอนตัวสั่นเทาอยู่ข้างใน ไม่กล้าแม้แต่จะหายใจแรงๆ เสียงสวนสนามยังคงดำเนินต่อไปอีกพักใหญ่ ก่อนที่ทุกอย่างจะเงียบลงอีกครั้ง พบนอนตัวแข็งทื่ออยู่ในเต็นท์จนกระทั่งแสงแรกของวันใหม่เริ่มจับขอบฟ้า เขารีบเก็บข้าวของทั้งหมดโดยไม่คิดชีวิต และขี่มอเตอร์ไซค์ออกจากบริเวณนั้นทันที แต่เรื่องราวมันยังไม่จบเพียงแค่นั้น ขณะที่เขากำลังจะขี่รถออกจากอ่าวสลักเพชร เขาก็รู้สึกได้ถึงกลิ่นไหม้ที่โชยมาตามลม เป็นกลิ่นที่คล้ายกับดินปืนและเหล็กที่ถูกเผาไหม้ และแล้วเขาก็ได้ยินเสียงที่ทำให้เขาต้องขนหัวลุกเป็นครั้งที่สาม มันคือเสียงกัมปนาทของปืนใหญ่ที่ดังสนั่นหวั่นไหวมาจากกลางทะเล ตามมาด้วยเสียงระเบิดและเสียงโลหะที่กระทบกันอย่างรุนแรง พบหันขวับไปมองที่ทะเล เขาก็ต้องเบิกตากว้างด้วยความตกตะลึง เขามองเห็นภาพเลือนรางของเรือรบขนาดใหญ่ หลายลำกำลังเปิดฉากยิงต่อสู้กันอย่างดุเดือด มีควันไฟพวยพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้า และมีเปลวเพลิงลุกท่วมอยู่บนเรือรบบางลำ พบเห็นภาพของทหารที่กำลังวิ่งวุ่นอยู่บนดาดฟ้าเรือ บางก็กำลังบรรจุกระสุนปืนใหญ่ บางก็กำลังยิงต่อสู้กับข้าศึก มันคือภาพของเหตุการณ์ยุทธนาวีเกาะช้างที่กำลังฉายซ้ำต่อหน้าต่อตาเขา พบยืนนิ่งเหมือนถูกสาป เขามองดูภาพเหตุการณ์ในอดีตด้วยความรู้สึกที่หลากหลาย ทั้งความหวาดกลัว ความตื่นตะลึง และความรู้สึกหดหู่ใจ เขามองเห็นเรือหลวงธนบุรีที่กำลังถูกระดมยิงอย่างหนัก เขามองเห็นทหารหาญของไทยที่ล้มตายลงไปทีละคน เขามองเห็นความกล้าหาญและการเสียสละของบรรพบุรุษที่ยอมสละชีพเพื่อปกป้องผืนแผ่นดินไทย ภาพเหล่านั้นปรากฏอยู่เพียงไม่กี่นาที ก่อนที่จะค่อยๆเลือนหายไปกับสายหมอกในยามเช้า ท้องทะเลกลับสู่ความสงบอีกครั้ง เหมือนกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น เหลือทิ้งไว้เพียงภพที่ยังคงยืนตัวสั่นและมีน้ำตาไหลอาบแก้มโดยไม่รู้ตัว เขาไม่ได้ร้องไห้เพราะความกลัว แต่เขาร้องไห้เพราะความตื้นตันใจในวีรกรรมของเหล่าวีรชน ภพยกมือขึ้นไหว้ท่วมหัว เขากล่าวขอขมาต่อดวงวิญญาณทุกดวงที่เขาอาจจะล่วงเกินไป และกล่าวขอบคุณที่ท่านได้แสดงให้เขาได้เห็นถึงความเสียสละอันยิ่งใหญ่ หลังจากวันนั้นภพก็เดินทางกลับกรุงเทพพร้อมกับความทรงจำที่เขาจะไม่มีวันลืม เขานำเรื่องราวที่เขาได้พบเจอไปเล่าให้เพื่อนๆฟัง แต่ก็ไม่มีใครเชื่อเขาเลยสักคน ทุกคนต่างคิดว่าเขาแค่จินตนาการไปเอง หรือไม่ก็แค่ฝันไป แต่ภพรู้ดีว่าสิ่งที่เขาเห็นนั้นคือความจริง มันคือภาพฉายซ้ำของอดีตที่ยังคงวนเวียนอยู่ณที่แห่งนั้น เพื่อย้ำเตือนให้คนรุ่นหลังได้ระลึกถึงวีรกรรมของเหล่าทหารกล้าแห่งราชนาวีไทย หลังจากกลับมาได้ไม่นาน ภพก็เริ่มฝันถึงเหตุการณ์นั้นซ้ำๆ เขาฝันเห็นใบหน้าของทหารเรือคนหนึ่งที่เปื้อนด้วยเขม่าวควันและเลือด ทหารคนนั้นมองมาที่เขาด้วยแววตาที่เศร้าสร้อย เหมือนกับจะขอความช่วยเหลืออะไรบางอย่าง ภพสะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึกอยู่บ่อยครั้ง เขาเริ่มรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้อยู่คนเดียวในห้อง เขามักจะได้ยินเสียงคนถอนหายใจแผ่วๆอยู่ข้างๆหู และบางครั้งเขาก็ได้กลิ่นดินปืนจางๆลอยเข้ามาในห้อง ภพรู้ได้ในทันทีว่ามีวิญญาณของทหารนายหนึ่งติดตามเขากลับมาด้วย เขาไม่ได้รู้สึกกลัว แต่กลับรู้สึกสงสารและเห็นใจมากกว่า เขาจึงตัดสินใจไปทำบุญครั้งใหญ่ที่วัด เขาถวายสังฆทานและกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลไปให้กับวีรชนแห่งยุทธนาวีเกาะช้างทุกนาย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ทหารนายนั้นที่เขาเห็นในความฝัน เขาอธิษฐานขอให้ดวงวิญญาณทุกดวงไปสู่สุคติและภพภูมิที่ดี และขอให้ท่านช่วยปกป้องคุ้มครองประเทศชาติ ให้รอดพ้นจากภยันตรายทั้งปวง คืนนั้นภพฝันเห็นทหารนายเดิมอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ใบหน้าของท่านดูสดใส และไม่มีคราบเลือดอีกต่อไป ท่านยิ้มให้กับภพเล็กน้อย เป็นรอยยิ้มที่แสดงถึงการขอบคุณ ก่อนที่ร่างของท่านจะค่อยๆเลือนหายไปกับแสงสว่าง หลังจากคืนนั้นภพก็ไม่เคยฝันหรือเจอเรื่องแปลกๆอีกเลย เขากลับมาใช้ชีวิตได้อย่างปกติสุขอีกครั้ง แต่ประสบการณ์ในครั้งนั้น ก็ได้เปลี่ยนแปลงมุมมองชีวิตของเขาไปตลอดกาล เขากลายเป็นคนที่ให้ความเคารพต่อสถานที่ทางประวัติศาสตร์มากยิ่งขึ้น และเขาก็เข้าใจอย่างลึกซึ้งถึงคำว่าการเสียสละ เรื่องราวของภพเป็นเครื่องย้ำเตือนให้เรารู้ว่า ในทุกๆตารางนิ้วของผืนแผ่นดินไทย ล้วนมีเรื่องราวในอดีตซ่อนอยู่ มีทั้งเรื่องราวแห่งความสุข ความทุกข์ และการเสียสละของบรรพบุรุษ ดังนั้นเมื่อเราไปเยือนสถานที่ใดก็ตาม เราควรจะแสดงความเคารพ และระลึกถึงคุณงามความดีของท่านเหล่านั้น ที่ได้ปกป้องแผ่นดินนี้ไว้ให้เรา เพราะแม้ว่าร่างกายของท่านจะดับสูญไปตามกาลเวลา แต่ดวงวิญญาณและวีรกรรมของท่านจะยังคงสถิตอยู่คู่กับผืนแผ่นดินไทยตลอดไป ทุกวันนี้หากใครได้ไปเยือนเกาะช้าง และได้มีโอกาสไปนั่งเงียบๆที่ริมอ่าวสลักเพชรในยามค่ำคืน ก็อาจจะได้ยินเสียงกระซิบของคลื่นลม ที่กำลังเล่าขานถึงตำนานแห่งความกล้าหาญของเหล่าวีรชนแห่งราชนาวีไทย หรือถ้าโชคดีกว่านั้น คุณอาจจะได้เห็นภาพของอดีตที่ยังคงฉายซ้ำวนเวียนอยู่ณที่แห่งนั้น เพื่อรอคอยการมาเยือนของคนรุ่นหลัง ที่จะมารับรู้และจดจำเรื่องราวของพวกเขา เรื่องเล่าของภพทำให้เราเห็นว่า วิญญาณไม่ได้มีแต่ด้านที่น่ากลัวเสมอไป บางครั้งพวกเขาก็แค่ต้องการสื่อสาร หรือต้องการความช่วยเหลือจากเรา การทำบุญ อุทิศส่วนกุศล จึงเป็นวิธีที่ดีที่สุด ที่จะช่วยให้ดวงวิญญาณเหล่านั้น ได้หลุดพ้นจากบ่วงพันธนาการ และได้เดินทางไปสู่ภพภูมิที่สูงขึ้น เหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์ มักจะทิ้งร่องรอยแห่งพลังงานเอาไว้เสมอ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับสงครามและความตาย พลังงานเหล่านี้สามารถปรากฏออกมาในรูปแบบต่างๆ ทั้งในรูปแบบของเสียง กลิ่น หรือแม้แต่ภาพที่เรามองเห็น ซึ่งคนที่มีสัมผัสพิเศษ หรือมีจิตที่เชื่อมต่อกับสถานที่นั้นได้ ก็อาจจะรับรู้ถึงพลังงานเหล่านี้ได้ เช่นเดียวกับคุณภพ ไม่ใช่แค่ที่เกาะช้างเท่านั้น แต่ยังมีอีกหลายสมรภูมิในประเทศไทย ที่มีเรื่องเล่าขานถึงอาถรรพ์ของดวงวิญญาณทหาร เช่นที่ช่องเขาขาด จังหวัดกาญจนบุรี ที่เต็มไปด้วยดวงวิญญาณของเชลยศึกสมัยสงครามโลก หรือที่อุทยานประวัติศาสตร์พนมรุ้ง ที่มีคนเคยเห็นขบวนทหารโบราณในยามค่ำคืน สถานที่เหล่านี้ล้วนเป็นเครื่องเตือนใจถึงความโหดร้ายของสงคราม และการสูญเสีย และเป็นเครื่องย้ำเตือนให้เรารักและหวงแหนในสันติภาพ ที่บรรพบุรุษของเราได้แลกมาด้วยเลือดเนื้อและชีวิต กลับมาที่เรื่องของคุณภพ เขายังคงเดินทางไปตามสถานที่ทางประวัติศาสตร์ต่างๆ อยู่เสมอ แต่เขาไม่ได้ไปเพื่อท้าทายหรือลองของอีกต่อไปแล้ว เขาไปเพื่อศึกษาเรียนรู้และเพื่อแสดงความเคารพ เขาเชื่อว่าทุกสถานที่มีเจ้าของ และมีดวงวิญญาณที่คอยปกปักรักษาอยู่ การแสดงความเคารพและอ่อนน้อมถ่อมตน จึงเป็นเกราะป้องกันที่ดีที่สุด ที่จะช่วยให้เราปลอดภัยจากสิ่งลี้ลับที่เรามองไม่เห็น เขาไม่เคยลืมภาพของเหล่าทหารเงาดำที่สวนสนาม หรือภาพเรือรบที่กำลังลุกเป็นไฟกลางทะเล มันเป็นภาพที่ติดตาและฝังอยู่ในความทรงจำของเขา และมันก็ได้เปลี่ยนชีวิตของเขาไปตลอดกาล จากคนที่แค่อยากรู้อยากเห็นในเรื่องลี้ลับ กลายมาเป็นคนที่เข้าใจและศรัทธาในเรื่องของดวงวิญญาณ และการเวียนว่ายตายเกิด เขาเข้าใจแล้วว่า ความตายไม่ใช่จุดสิ้นสุด แต่มันคือการเดินทางจากภพหนึ่งไปยังอีกภพหนึ่งเท่านั้น และดวงวิญญาณที่ยังคงยึดติดอยู่กับอดีต ก็จะยังคงวนเวียนอยู่ณที่แห่งนั้น จนกว่าจะมีใครสักคนมาช่วยปลดปล่อยพวกเขาด้วยพลังแห่งบุญกุศลและความเมตตา เรื่องราวของคุณภพสอนให้เรารู้ว่า ประวัติศาสตร์ไม่ใช่เป็นเพียงแค่ตัวอักษรในหนังสือ แต่มันคือเรื่องราวที่มีชีวิต และมีดวงวิญญาณที่ยังคงรอคอยการรับรู้จากเราอยู่ หากคุณมีโอกาสได้ไปเยือนสถานที่เหล่านั้น ลองหยุดนิ่ง ๆ แล้วใช้ใจสัมผัส คุณอาจจะได้รับรู้ถึงเรื่องราวบางอย่าง ที่ไม่เคยถูกบันทึกไว้ในหน้าประวัติศาสตร์ก็เป็นได้ อาจเป็นเสียงกระซิบของทหารที่กำลังคิดถึงบ้าน อาจเป็นความรู้สึกของแม่ที่กำลังรอคอยลูกชายกลับจากสงคราม หรืออาจเป็นความภาคภูมิใจของเหล่าวีรชนที่ได้สละชีพเพื่อชาติ เรื่องราวเหล่านี้มีค่าเกินกว่าที่เราจะมองข้าม มันคือมรดกทางจิตวิญญาณที่บรรพบุรุษได้ทิ้งไว้ให้เรา เพื่อให้เราได้เรียนรู้และจดจำ และเพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้เราทำความดีต่อไป เรื่องเล่าของคุณภพอาจจะฟังดูเหลือเชื่อสำหรับใครหลาย ๆ คน แต่สำหรับตัวเขาเองแล้ว มันคือความจริงที่เขาได้สัมผัสมากับตัวเอง และมันก็ได้เปลี่ยนชีวิตของเขาไปในทางที่ดีขึ้น เขากลายเป็นคนที่มีสติในการใช้ชีวิตมากขึ้น และมีความเข้าใจในสัจธรรมของชีวิตมากขึ้น เขารู้ว่าชีวิตคนเรานั้นสั้นนัก เราควรจะใช้เวลาที่มีอยู่ให้คุ้มค่าที่สุด ด้วยการทำความดีและช่วยเหลือผู้อื่น เพราะเมื่อถึงวันที่เราต้องจากโลกนี้ไป สิ่งเดียวที่จะติดตัวเราไปได้ ก็คือบุญและกรรมที่เราได้ทำไว้เท่านั้น สำหรับเรื่องราวของคุณภพในวันนี้ก็คงจะจบลงเพียงเท่านี้ เป็นอีกหนึ่งเรื่องเล่าที่ให้ทั้งความน่ากลัว และข้อคิดดีๆ ในการดำเนินชีวิต หวังว่าคุณผู้ฟังจะได้รับทั้งความบันเทิงและสาระไปพร้อมๆกัน และอย่าลืมที่จะระลึกถึงวีรกรรมของบรรพบุรุษของเราอยู่เสมอ เพราะถ้าไม่มีพวกเขาก็คงไม่มีเราในวันนี้ ความสงบสุขที่เราได้รับในทุกวันนี้ล้วนแลกมาด้วยเลือดเนื้อและชีวิตของท่าน ดังนั้นเราจึงควรจะรักและสามัคคีกันไว้ เพื่อให้สมกับที่ท่านได้เสียสละไป และเพื่อปกป้องผืนแผ่นดินนี้ให้คงอยู่สืบไป จนถึงรุ่นลูกรุ่นหลานของเรา เรื่องราวของดวงวิญญาณอาจจะพิสูจน์ไม่ได้ด้วยวิทยาศาสตร์ แต่ความเคารพและการระลึกถึงคุณงามความดีของผู้อื่น เป็นสิ่งที่มนุษย์ทุกคนพึงกระทำ ไม่ว่าเราจะเชื่อในเรื่องลี้ลับหรือไม่ก็ตาม การให้เกียรติซึ่งกันและกัน ทั้งต่อคนเป็นและคนตาย คือสิ่งที่ทำให้สังคมของเราน่าอยู่ขึ้น และคือสิ่งที่ทำให้เราได้ชื่อว่า มนุษย์ที่สมบูรณ์ หวังว่าคุณผู้ฟังจะนำข้อคิดที่ได้จากเรื่องนี้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน และขอให้ทุกท่านเดินทางไปที่ไหนก็แคล้วคลาดปลอดภัย จากภยันตรายทั้งที่มองเห็นและมองไม่เห็น ด้วยอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ทุกท่านเคารพนับถือ สำหรับวันนี้เวลาของรายการก็ได้หมดลงแล้ว ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันจนถึงตอนนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตาม แชร์ หรือฝากรีวิวเล็กๆ ให้กำลังใจกันด้วย เจอกันใหม่ตอนหน้ากับเรื่องเล่าหลอนจากทางบ้านครับ